ด้วยความเคารพครับท่านครับ
เดี๋ยวนี้ต้องคุยประสิทธิ์ให้ได้ว่าที่ผู้บริหารที่จะมาใส่
ที่ อยู่ด้านบนนะครับถัดจากเก้าอี้สีขาวแห่งนี้นะครับเป็นเต็นท์ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ
ที่วันนี้ยังไม่ได้รับประทานอาหารมานะคะ ทางกรมประมงของเราได้จัดเตรียม เหตุการณ์ในงานพิธีนี้คร่าวๆให้ทุกท่านได้ฟังกัน สามารถรับประทานรองท้องกันก่อนที่จะเข้าสู่พิธีนะคะถ้าไม่มีโต๊ะว่างยังไงก็ติดต่อเจ้า
ทองสุขนะครับ สุ โยนะครับวัดวรลาภู
นี้เลยค่ะ และเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ก็ซึ่งขณะนี้นะคะ ท่านจรัลธาดากรรณสูตก็ได้
ถึงบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วครับ
ค่ะขอ
เรียนเชิญทุกท่านครับ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
อาหารนะครับผลไม้ขนมที่นำมาขบวนนะครับก็ กราบเรียนท่านผู้เกียรตินะครับไป นำไปยังด้านหลังของเต็นท์มณฑลพิธีแห่งนี้นะครับก็จะมี
เข้าสู่พิธีฉลองสมโภชพระประธานประจำกรมประมงนะคะ พระศรีศาสดาประชานาถนะคะ ซึ่งตอนนี้
เราชาวกรมประมงนะครับแล้วก็ ทั้งท่านที่อยู่ใน ส่วนของ ประจำปฏิบัติงานณขณะนี้นะครับหรือท่านที่ เกษียณอายุราชการ
แห่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะนำทุกท่านเข้า
ที่มา ร่วมงานแล้วก็ จะร่วมก็ขอให้ได้รับบุญไปเต็มๆ
ภาวนาเราได้จัดเตรียมนะคะเข้า ค่ะหันมาทางนี้ค่ะหันมาทางนี้ คุณคุณพ่อค่ะหันมา เป็นเวลาที่ทุกท่านจะร่วมกันใส่บาตรนะคะพี่พี่เจริญ
ครับ ครับก็ตั้งใจนะครับอธิษฐานจิต
ใช่ ค่ะ
นะครับ ก็เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะครับท่านได้ มาร่วมกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นพิธีเฉลิมฉลองสมโภชพระประธานประจำกรมประมง ให้ความอุดมสมบูรณ์นะครับในการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับทางด้านการประมง
ค่ะ
นะครับก็คัดเลือกนะครับความสอดคล้องที่
ให้ความเคารพกับองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ
ที่กระทำเป็นวัฒนธรรมติดต่อตอน
โอเคครับ
ไม่สนใจนะครับ
ค่อยๆนะครับใจเย็นครับเตรียมไปเลยครับ
แต่ว่าธงไทยถอดยากนะคะเอ่อ
ครับก็ถ้าจำเป็น
แต่ว่าไม่เป็นไร
จำเป็นรูปแรกนะครับองค์แรกให้แก่หลวงปู่เลี่ยมสุจิณโณ วัดภูตุมวนารามจังหวัดเลยนะครับ ที่เราชอบเห็นแล้วก็ทำให้จิตใจสดชื่น จิตมันก็นึกถึงพระอยู่เสมอ นะครับถ้าจิตนึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอยู่เสมอก็จะร่าง
ขอเชิญทุกท่านพนมมือพร้อมกันนะครับ เรนะ สังฆังอภิปูชยามา เรนะ ตังขังฆังอภิปูชยามา อาติสุรคณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามิสุงวิสุรคณทายาติสรเนนะสห
วางแผ่นทองแล้วก็
ได้ครับเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ฉีด ฉีดเพื่อให้ความมั่นคง เดี๋ยวต้องใส่นี่จบ เออจะพูดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน ตรงนั้น พวงมาลัยตรงนั้นไป พวงมาลัยวางที่ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการ บรรจุ แผ่น แผ่นทองนะครับองค์พระประธานครับ
ได้เลยครับจ่ายได้เลยครับ ได้ครับจ่ายไปเลยครับจ่ายได้เลยครับเห็นมีส่วนร่วมหมดแล้วครับเดินเลยครับ เชิญทางนี้เลยครับ
สำหรับผู้มีเกียรตินะครับที่จะร่วมวาง แผ่นทองนาคเงินนะครับก็ นะครับหากมีจิตศรัทธานะครับก็ มีแหวนนะครับก็จะรูดแหวน นะครับร่วมในพิธีได้นะครับ
ร่วมร่วมหล่อใช่ไหม
ร่วมร่วมใส่ไว้ใน วางวางแล้วก็
หยิบได้หลายได้ได้ครับได้เยอะครับ ได้อีกครับ
นะครับก็จะขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า จะบรรจุ ที่ ที่ที่จะดำเนินการทางเทคนิค
คณาจารย์นะครับที่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตลงในแผ่นทองนะครับให้พวกเรานะครับได้เคารพกราบไหว้และสักการะนะครับนอกจากนั้นนะครับบนปรียอดสุดนะครับจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ค่อยๆนะครับอ่า
ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชนะครับท่านประทานให้เมื่อวันที่
อย่าให้บัญชาเขาต้องรู้ว่าบัญชาเขาต้องรู้ว่าใคร
สิบสอง กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองตามนิมนต์ท่านพระครูบา
ค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นอีกครับ อีกครับ อีกครับ
ครับขณะนี้นะครับท่าน
อาบัญชาบัญชารู้แล้ว
อธิบดีกรมประมาณกรมประมงนะครับท่านมีศักดิ์ภักดีคมนะครับได้
เดี๋ยวปล่อยบัญชาเลย
เป็นตัวแทนนะครับ
อ้าวค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
บรรจุ แผ่นทองเงินแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุไปยังองค์
เองครับ ค่อยๆครับ นะครับ
พระประธาน
อาจารย์แม่บัญชาบอกด้วย
อยู่นะครับ
อ่าค่อยๆนะครับค่อยๆโน้มครับค่อยๆโน้มครับ ครับครับครับโอเคครับครับโอเคครับ อ่าโอเคครับ วางมือครับ ปล่อยครับปล่อยเลย
สุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสุภ
ถอยหลังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มุตโต จัสสุเจ
น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิด
ตังกัมม
ถอยหลังบิดบิดบิดไปทางไหนครับ
จาริสุข
ไปด้านไหน
ตัง
ไปทางขวา ทวนเข็มทวนเข็ม โอเคโอเค
ยกัมมังวาจากัมมังปะทังขินังปะ ขิตังมโนกัมมัง ปะทังขิเน
สาธุ อาทีนันจา ยาตกานัง
เก้าสิบสี่ ปี แห่งการ จัดตั้งกรมประมง และในปีนี้ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ก็มีพระชนมายุ เก้าสิบสี่ ปี เลขเก้าถือว่าเลขเป็นมงคล เราเกิดมาเราพบรัชกาลที่เก้า เราจึงเรียกพ่อหลวงกันทั้งประเทศ เพราะในชีวิตของเราเกิดมานี่ก็เห็น พระองค์นี้ ครองราชย์อยู่นานที่สุดในโลก เจ็ดสิบพรรษา มีพระชนมายุย่างเข้าเก้าสิบ นับว่าเลขเก้าเป็นมงคล นะ ต่อนนี้ไปก็เชิญรับพร อิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตาโนปฏิภาณโน โส ร้อยห้าสิบปีชาติการของหลวงปู่มั่น ทำด้วยแก้ว หลวงปู่มั่นยืน นี้ที่วัดภูปูวนารามเราได้สร้าง อนุสรณ์หลวงปู่มั่นยืน ยี่สิบห้าเมตร สูงที่สุดในประเทศไทย การเฉลิมชัย ร้อยห้าสิบปีชาตการหลวงปู่มั่น และ และ เชิด เชิดชูบูชาธรรมในเก้า การยูเนสโก ได้ ยกย่องหลวงปู่มั่นเป็นบุคคลสำคัญ ในโลก เป็นพระสงฆ์ รูปที่สามใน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 ประเทศไทย
เดี๋ยวแป๊บนึง
สัมมาเป็นลูกศิษย์สมเด็จพระสังฆราช
ใช่ครับหลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้ จบ อธิษฐานนะครับ การลำเลียง อาหารนะครับมาพระทหารมาเพื่อ ให้พระภิกษุสงฆ์พิจารณานะครับ
ค่ะ
ก็จะมาถึง ท่านภิกษุสงฆ์นะครับนะครับหลังจากพิจารณาเสร็จนะครับพระสงฆ์ นะครับพร้อมที่จะลำเลียง
พร้อมที่จะเรียงเรียงอาหารกลับ
กลับไป ไว้จุดเดิมเหมือนเดิม
มาค่ะ
นะครับ
หลวงปู่เข็มสุชีโวนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาไกลนะครับผ่าพายุมาด้วยนะครับเพราะว่าท่านอยู่ที่วัดป่าโนนนิเวศนะครับอำเภอนาจรวยอยู่แล้วนะครับองค์ที่สี่นะครับก็คือหลวงพ่อล้วงนะครับ อัฏฐ อัฏฐกาโม